สวัสดีค่ะ นักศึกษากศน.อำเภอเมืองชลบุรีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับโครงการติวออนไลน์ต้านภัย Covid สิบเก้า กับกศน.เมืองชลบุรี ในรายวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพ รหัสวิชา อช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยอาจารย์หทัยทิพย์อ้วนศรี ครูกศน.ตำบลสำนักบก ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มติวกันเลยนะคะ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด การเลี้ยงไก่บนป่อปลา เป็นการนำปัจจัยการผลิตใดมาใช้ กอไก่ การลดต้นทุน ขอไข่ การเพิ่มผลผลิต คอควาย การทำเกษตรระบบปิด งองู การเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน เฉลยนะคะ งองู การเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานนะคะ จะเห็นว่าการเลี้ยงไก่บนบ่อปลา การเลี้ยงปลาในนาข้าว เป็นการลดต้นทุนการผลิตนะคะ ให้ต่ำลง ข้อ สี่สิบสอง ข้อใดบ่งชี้ถึงคุณภาพของงานบริการ กอไก่ การจัดการความเสี่ยงในองค์กร ขอไข่ การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ขอควาย การจัดกระบวนการผลิตและควบคุมการผลิต งองู การศึกษาความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้า เฉลยงองู การศึกษาความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้า เพราะต้องสอดคล้องกับข้อกำหนด เหมาะสมกับการใช้งานและความพึงพอใจของลูกค้า ข้อ สี่สิบสาม การปฏิบัติงานตามข้อใดทำให้พนักงานมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง กอไก่ การทำกิจกรรม ห้าสอ ขอไข่ การปฏิบัติตามระบบ พี ดี ซี เอ คอควาย การปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าของกิจการ งองู การปฏิบัติตามผลการตรวจสอบภายในขององค์กร เฉลยขอไข่นะคะ การปฏิบัติตามระบบ พี ดี ซี เอ เพราะการการปฏิบัติตามระบบ พี ดี ซี เอ เป็นระบบพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพ และควบคุมการดำเนินงาน ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน ก็คือวางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุงนะคะ ข้อ สี่สิบสี่ ข้อใดให้ความหมายของคำว่าการจัดจำหน่ายได้เหมาะสมที่สุด กอไก่ สาเหตุที่ทำให้ผู้บริโภคเลือกสินค้าหรือบริการ ขอไข่ การขจัดกระบวนการผลิตและการควบคุมกระบวนการผลิต คอควาย การศึกษาความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้า งองู การเลือกช่องทางการขายที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เฉลยงองู การเลือกช่องทางการขายที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เพราะการศึกษาช่องทางการตลาดและความต้องการของผู้บริโภค เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในตลาดเป้าหมายได้ ข้อ สี่สิบห้า หากต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับการตลาด เพื่อการวางแผนการตลาด ควรดำเนินการตามข้อใด กอไก่ การโฆษณา ขอไข่ การวิจัยตลาด คอควาย การประชาสัมพันธ์ งองู การตรวจสอบความต้องการของผู้บริโภค เฉลยงองู การตรวจสอบความต้องการของผู้บริโภค เพราะการลงปฏิบัติในพื้นที่จริง จะเป็นการได้รับความรู้และข้อมูลที่เป็นความจริง สี่สิบหก ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการบริหารจัดการด้านการตลาด กอไก่ ศึกษาความต้องการของลูกค้า ขอไข่ การทำแผนการตลาด คอควาย การกำหนดเป้าหมาย งองู การส่งเสริมการขาย เฉลยกอไก่ ศึกษาความต้องการของลูกค้า เพื่อให้ทราบโอกาสทางการตลาด ก่อนตัดสินใจลงทุน และมีความเสี่ยงน้อย ข้อ สี่สิบเจ็ด จุดหมายที่สำคัญที่สุดของการจัดทำแผนการตลาดคือข้อใด กอไก่ เพื่อให้ธุรกิจมีชื่อเสียง ขอไข่ เพื่อลดต้นทุนในการผลิต คอควาย เพื่อวิเคราะห์ความต้องการของผู้บริโภค งองู เพื่อวางแผนทำกำไรและการเติบโตในระยะยาว เฉลยงองู เพื่อวางแผนทำกำไรและการเติบโตในระยะยาว เพราะการจัดทำแผนการตลาด เป็นการวางแผนทำกำไรและการเติบโตในระยะยาวของธุรกิจนั้นๆ ข้อ สี่สิบแปด การเลือกตลาดเป้าหมาย ควรคำนึงถึงข้อใด กอไก่ คู่แข่งขัน และผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาด ขอไข่ พฤติกรรมของผู้บริโภค ค่าใช้จ่ายลักษณะสินค้า คอควาย ความสะอาดของตลาด ค่าใช้จ่ายระดับของผู้บริโภค งองู โอกาส ลักษณะความต้องการ และขนาดของตลาด เฉลยขอไข่ พฤติกรรมของผู้บริโภค ค่าใช้จ่ายลักษณะสินค้า เพราะความต้องการ และตอบสนองของผู้บริโภคกลุ่มนั้นๆ ข้อ สี่สิบเก้า ข้อใดใช้การส่งเสริมการขายที่เหมาะสมที่สุดในยุคปัจจุบัน กอไก่ มีการใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น ควรทำการตลาดทางสื่อออนไลน์ ขอไข่ ลดคุณภาพของสินค้า แต่เน้นการลดแลกแจกแถม คอควาย เน้นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ เพื่อตั้งราคาที่สูงขึ้น งองู โฆษณาสินค้าเกินจริง เพื่อดึงดูดผู้บริโภค เฉลยกอไก่ มีการใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น ควรทำการตลาดทางสื่อออนไลน์ เพราะสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้โดยตรง เพื่อให้ข้อมูล ข่าวสาร แก่ลูกค้า ปัจจุบันมีการโฆษณาในรูปแบบออนไลน์ ที่มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าช่องทางเดิม ข้อ ห้าสิบ ข้อใดแจกแจงทุนที่มีอยู่ของชุมชนได้ถูกต้อง กอไก่ ทรัพยากรธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรมและองค์ความรู้ที่มีอยู่ในชุมชน ขอไข่ วิถีชีวิตของประชาชน การศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม คอควาย ทรัพยากรดิน น้ำ ต้นไม้ และลักษณะภูมิอากาศ งองู ทรัพยากรมนุษย์ เศรษฐกิจ การค้าขาย เฉลยกอไก่ ทรัพยากรธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม และองค์ความรู้ที่มีอยู่ในชุมชน เพราะทุนที่มีอยู่ในชุมชนหมายถึง สิ่งใดๆก็ตามที่มีอยู่ในชุมชนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยฝีมือฝีมือมนุษย์ สมอง และภูมิปัญญาของมนุษย์ที่มีค่า ต่อไปครูจะมอบหมายงานนะคะ คำชี้แจง จงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง จงอธิบายขั้นตอนการปฏิบัติงานตามระบบ พี ดี ซี เอ ข้อสอง จงอธิบายความหมายของคำว่าการจัดจำหน่าย ข้อสาม การบริหารจัดการด้านการตลาดมีกี่ขั้นตอน และมีอะไรบ้าง ข้อสี่ จงอธิบายขั้นตอนการเลือกตลาดกลุ่มเป้าหมาย ข้อห้า จงอธิบายถึงจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดของการจัดทำแผนการตลาด จบไปแล้วนะคะสำหรับโครงการติวออนไลน์ต้านภัยโควิด สิบเก้า แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไป สวัสดีค่ะ